โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บข้อมูลลูกค้าของเรานิดนึงนะครับ อันนี้เนี่ยเอ่อลูกค้ารู้จักร้านมานะรถบ้านของเรามาได้ยังไงครับ
ทางเพจ เฟซบุ๊ก
ดูมาในเพจ Facebook เนาะ ครับผม บ้านบ้านพี่อยู่ที่ไหนนะครับ
เขาอยู่
ตอบได้เลยครับ
จังหวัดนครปฐม
ลูกตอบก็ได้ครับ
อยู่นครปฐมครับ
อยู่นครปฐมนะครับ ส่วนไหนของนครปฐมครับ
เอ่อกำแพงแสนครับ
กำแพงแสนโอเคไม่ไกลมากประมาณครึ่งชั่วโมงจากร้านเรานะครับ เอ่อ ดูมาแล้วกี่ร้าน
สองล้าน
สองร้านเนาะ ดูมาแล้วสองร้านดูเป็นรุ่นนี้โดยเฉพาะเลยไหมครับมาด้าสองโดยเฉพาะเลยไหม
ดูดูรุ่นอื่น
ตอนแรกดูเป็นซิตี้
ซิตี้ใช่ไหมครับประมาณตัว
ตัว
ปี ปีสองพันสิบเอ็ดสิบสองอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ่าครับ
อืม อ่าแล้วทำไมถึงเลือกเป็นมาด้าสองครับ
เคยมีคนใช้ไงเห็นเขาใช้แล้วว่ามัน มันก็โอเคดีก็เลย ก็เลยสนใจ
อืม ครับผมอืมฮึอืมฮึแล้วเพราะอะไรทำไมพี่ถึงตัดสินใจซื้อกับร้านมานะรถบ้านของเรา
ก็ถูกใจรถด้วยครับ แล้วก็ถูกใจราคา
อืม รถโอเคราคาได้ใช่ไหมครับ
เจ้าของร้านคุยง่าย
อ่า <laughs> โอเคครับถ้ามีสิบคะแนนเต็มให้ร้านมานะรถบ้านเรากี่คะแนนครับ
เอ่อ เก้าแล้วกันครับ
ให้เก้าเนาะ
ขออีกคะแนนหนึ่ง
เอาไว้หักเอาไปใช้ก่อน
ครับ
ครับผมโอเคขอบคุณครับ